สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2560 นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ มองแกว่งตัวในกรอบ 1,575-1,585 จุดนะคะ ยังไปไหนไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะคะ ยังไม่มีปัจจัยบวกใหม่ที่น่าสนใจเข้ามา กระตุ้นนะคะรวมไปถึงประเด็นทางด้านการเมืองนะคะ แล้วก็ประเด็นเรื่องของน้ำท่วมนะคะ ภาคอีสานตรงนี้ก็คือให้จับตามองสถานการณ์ต่อไปนะคะ ยังคงเป็นส่วนที่กดดันเซนติเมนต์ในระยะสั้นอยู่นะคะ โดยเฉพาะการเมืองคงต้องตามต่อไปจนถึงปลายเดือนเลยนะคะ ก่อนที่จะมีคำพิพากษาใน คดีจำนำข้าวของทางคุณยิ่งลักษณ์นะคะตอนนี้นักลงทุนในตลาดหุ้นก็เลยค่อนข้างที่จะมีความระมัดระวังในการลงทุนมากขึ้นนะคะ เซ็ตก็เลยยังไปไหนไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะคะ ยังขาดแรงหนุนจากนักลงทุนกลุ่มหลัก2กลุ่มหลักด้วยนะคะ ก็คือต่างชาติแล้วก็สถาบันนะคะ ถึงแม้ว่าตัวดัชนีดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยค่อนข้างอยู่ในทางอ่อนตัวต่อเนื่องนะคะ เมื่อวานนี้ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนนะคะ ที่ประกาศโดยทาง ADP เนี่ยก็ถือว่าออกมาต่ำกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์กันเอาไว้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่าจับตาต่อไปก็คือตัวเลขในวันศุกร์นะคะ เป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะของทางภาครัฐนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสะท้อน แนวโน้มในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะต่อไปของเฟดนะคะ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเหลืออีกสักหนึ่งครั้งนะคะ ในสิ้นปีนี้นะคะ ซึ่งก็คงต้องจับตาดูต่อไปและอาจจะเกี่ยวเนื่องไปจนถึงในเรื่องของคาดการณ์ในการปรับลดขนาดงบดุลนะคะ ว่าจะมาเร็วหรือมาช้านะคะ ตอนนี้ก็จะมอง expect กันอยู่ที่เดือนกันยายน หรืออาจจะเลื่อนออกมาเป็นเดือนธันวาคมนะคะ แต่ว่าเฟดยังคงมีคำยืนยัน เหมือนเดิมนะคะ ว่า มีเป้าหมายที่จะเริ่มต้นการดำเนินการขึ้นภายในปีนี้นะคะ ในส่วนของค่าเงินเองเนี่ยต้องบอกว่าบาทในช่วงก่อนหน้านี้คือแข็งค่ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ในช่วงวัน2วันนี้เริ่มเห็นการทรงตัวนะคะแล้วเริ่มอ่อนกลับเข้ามาเล็กน้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่างชาติเองเนี่ยในช่วงที่บาทแข็งค่าเยอะๆเนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องของการเข้ามาซื้อสะสมในตลาดหุ้นไทยนะคะ ในทางตรงข้ามนะคะ สลับขายแรงด้วยในบางช่วงนะคะ ถ้ายอดสถิติยอดสะสมซื้อขายสุทธินะคะของเดือนที่แล้วนะคะกรกฎาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ต่างชาติขายสุทธิต่อเดือนออกไปในตลาดหุ้นไทยมากที่สุดนะคะในรอบปีนี้นะคะ คือสุทธิในแต่ละเดือนเนี่ยซื้อบ้างขายบ้างซื้อบ้างขายบ้าง แต่ว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นยอดสุทธิขายที่มากที่สุดนะคะอยู่ที่ประมาณ 6.6 พันล้านบาทนะคะ ที่น่าจับตาอีกอันหนึ่งก็คือนักลงทุนกลุ่มหลักอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มสถาบันเองเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเช่นเดียวกันนะคะเป็นเดือนแรกในรอบปีเลยที่เขามียอดขายสุทธิออกไปนะคะหลังจากที่ซื้อสุทธิต่อเนื่องมาทุกเดือนนะคะเป็นเวลา6เดือนแล้วก็เดือนที่แล้วเดือนที่7นะคะกรกฎาคมขายสุทธิออกไป 4.9 พันล้านบาทนะคะตรงนี้อาจจะเป็นตัวสะท้อนภาพของแนวโน้ม ว่าจะมีการขาดแรงหนุนจากนักลงทุนกลุ่มหลักนะคะเข้ามา support ตัวหุ้นนะคะตรงนี้ก็ทำให้นักลงทุนอาจจะมีความระมัดระวังในการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะคะภายใต้ กรอบของ ความไม่แน่นอนของปัจจัยในหลายๆอย่างทั้งภายนอกแล้วก็ภายในโดยเฉพาะยิ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเมืองเป็นสิ่งที่ประเมินค่อนข้างยากนะคะแล้วก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะทั้งการเมืองในไทยการเมืองของสหรัฐเองนะคะ ในระยะสั้นนะคะวันนี้ปัจจัยภายนอกมี1 factor คือการประชุม BOE นะคะก็ ทุกคนยังคงคาดหมายว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมคือ 0.25% นะคะแต่ประเด็นที่นักลงทุนเนี่ยน่าจะเฝ้าจับตามองนะคะน่าจะเป็นเรื่องของถ้อยแถลงที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจนะคะแล้วก็แนวโน้มในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะต่อไปนะคะของทาง BOE นะคะเพราะว่าตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนี่ย ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆออกมานะคะยังคงอัตราดอกเบี้ย 0.25% แต่ว่า ก็มีสมาชิกของตัวคณะกรรมการเองในสายที่เป็นสายเหี่ยวนะคะ hawkish เนี่ย ก็ค่อนข้างจะคอมเมนต์ชัดเจนว่าการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีแล้วก็สมควรที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้แล้วนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็ ในการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยก็มีการคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมนะคะในครั้งนี้เนี่ยทุกคนอาจจะอยากจะดูท่าทีหรือว่าคอมเมนต์จาก สมาชิกทางฝั่งที่เป็น hawkish เพิ่มเติมนะคะว่าเป็นการสะท้อนภาพแนวโน้มโอกาสในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ BOE นะคะในรอบปีนี้หรือในระยะถัดไปนั่นเองนะคะ สำหรับเซ็ตบ้านเรานะคะอย่างที่บอกช่วงแรกก็คือคงไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่นะคะค่อยๆขยับ 1575 1585 นะคะ เก็งกำไรยังทำได้เลือกเป็นหุ้นรายตัวไปนะคะยังไม่หลุด 1560 ลงมาถือว่ายังโอเคอยู่นะคะถ้าหลุดลงมาก็ใช้เป็นจุดถอยไปเลยนะคะ 1560 นะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นนะคะ iLink Major SVI RS นะคะตัวS MTLS แล้วก็ TWPC นะคะ หุ้นครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะมีแล้ว2ตัวนะคะกันกุล Warrant เพิ่มตัว Wave Warrant 1 เข้ามาด้วยนะคะตัวที่มีโอกาสติด Cash Balance นะคะมีหลายตัวทีเดียว IVL Warrant 2 นะคะ TNPC Warrant 1 นะคะ EPCO Warrant 2 นะคะ C-Oil Warrant แล้วก็ NCL Warrant 2 นะคะจะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยหุ้นที่ติดกลุ่ม Cash Balance เนี่ยเป็น Warrant ซะส่วนใหญ่นะคะมีการเก็งกำไรกันค่อนข้างหวือหวานะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันสักนิดนึงนะคะสำหรับนักลงทุนในช่วงนี้ กลุ่มหุ้นติดชาร์ตบ้างนะคะวันนี้เสนอหุ้นเพิ่ม2ตัวนะคะตัวแรกเลยคือ Com7 นะคะให้น้ำหนักการลงทุน3ดาวนะคะให้เข้าซื้อที่ 12.30 บาทนะคะรอ Take Profit ที่ 13.20 บาทแล้วก็ให้ตัดขาดทุนที่ 11.80 บาทนะคะมองแนวโน้มของกำไรไตรมาส2เนี่ยจะโดดเด่น year on year นะคะจากการลุกตลาดสมาร์ทโฟนนะคะไม่รวม iPhone นะคะหนุนSame Store Sales Growth นะคะเติบโตให้ได้ถึง10บวก 10% นะคะก็ขอแนะนำให้เข้ามาซื้อตัว Com7 นะคะ อีกตัวหนึ่งที่ให้เข้ามาเก็งกำไรก็คือตัว KTB นั่นเองนะคะเป็นการ recommend เข้ามาในเชิงเทคนิคนะคะให้น้ำหนักการลงทุน2ดาวนะคะเข้าซื้อที่ 17.80 บาทนะคะรอ take profit ที่ 18.50 บาทแล้วก็ให้ตัดขาดทุนที่ 17.40 บาทนะคะก็ดูเหมือนว่าราคาเนี่ยจะสร้างฐานจนมั่นคงได้อีกแล้วนะคะ เตรียมลุ้น rebound ได้โดยมีสัญญาณซื้อหนุนจาก Modified Stochastic นะคะที่ยังอยู่ในเขต Oversold นะคะทำให้มี Upside อีกพอสมควรนะคะก็แนะนำเข้ามาเก็งกำไรสำหรับ KTB นะคะอัปเดตเมื่อวานนี้นะคะตัว Mega นะคะเข้าซื้อไม่ได้ตามราคาที่เราตั้งเอาไว้นะคะเราได้ตัวเดียวคือมาลีนะคะเมื่อวานนี้ที่35บาทนะคะราคาก็ปรับขึ้นตามที่เราคาดนะคะเราก็เลยขอยกจุดตัดขาดทุนขึ้นมานะคะ ที่35บาทนะคะเท่ากับราคาซื้อเลยเพื่อรอ take profit ที่ 38.50 บาทนะคะตัวอื่นนะคะถือสถานะต่อสำหรับตัว KKP นะคะ SVI นะคะ Major แล้วก็ Short Sell ตัว LPN ด้วยค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ